Kaset ห้าG podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset ห้าG podcast
Kaset ห้าG podcast เรายังอยู่กันที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีกับพี่อานะครับ เมื่อตอนที่แล้วเราทิ้งท้ายกันว่า การรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่พี่อาครับ การรวมกลุ่มกันเป็นแปลงใหญ่ของสวนผักที่เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับพี่
เดิมทีเนี่ยเกษตรกรที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำนา และหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยมีการให้ลดพื้นที่การทำนามาส่วนหนึ่งให้มาทำปลูกเป็นแปลงผักบ้างอะไรบ้างเนี่ยเกษตรกรที่นี่ส่วนใหญ่ก็เลยหันมาปลูกผักกัน
ครับ
แล้ว ก่อนที่จะมารวมกลุ่มกันเนี่ยต่างคนก็ต่างทำ ต่างคนก็ต่างปลูก
ครับ
แล้วก็ไม่มีการปรึกษาหารือกันเลย
อืม
ทำให้บางครั้งเนี่ยมันก็มีการล้นตลาด
อืม
การปลูกผักชนิดเดียวกันรวมกันมากๆเนี่ยมันก็ล้นตลาด
ครับ ก็คือเราไม่สามารถกำหนดราคาได้
ใช่ครับเราในกลุ่มเราเนี่ยไม่ ไม่สามารถกำหนดราคาแล้วก็ไม่รู้ราคาเลยว่าผักราคาชนิดไหนเนี่ย
อืม อืม
มันจะขายเท่าไหร่อย่างไรเราไม่สามารถกำหนดราคาได้เลยในเรื่องผักปลอดภัยเนี่ยมันมีกระแส
ครับ
แล้วก็ทำให้ผู้คนเนี่ยสนใจ
อืม
ในในในการบริโภคพืชผักที่ปลอดภัยเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เลยทำให้เราเนี่ยรวมกลุ่มกันผลิตผักปลอดภัยจากสารพิษทำให้ มีผู้คนเข้ามาติดต่อ
อืม
ในกลุ่มของเราเป็นจำนวนมากจนกระทั่งในปัจจุบันเนี่ย เราทำไม่พอขายนะผลิตพืชผักชนิดเนี้ยไม่พอขายเลย
อืม
ก็ ทำให้สร้างรายได้ให้กับกลุ่มเราเนี่ยเป็นจำนวนมาก
คนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาทางทางช่องทางไหนฮะ
ก็หลายๆช่องทางนะจากการที่เราเนี่ยมีกลุ่มไลน์ด้วยแล้วก็
อืม
โพสต์ทาง Facebook ด้วยอะไรด้วยเนี่ยเขาเห็นเขาก็เลยเข้ามาติดต่อ
อ๋อ อืม
มาต้องการผักของเราไปจำหน่ายด้วยแล้วก็นำไปบริโภคด้วย ทำให้กลุ่มของเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ย ผลิตไม่ทันขายจริงๆ
อืม
ก็มีการ รวบรวมแล้วก็ได้รับความสนใจจากจากโรงพยาบาลต่างๆที่เข้ามาประมูล
ครับ
ซึ่งทำให้เราเนี่ยต้องไปรวมกับทาง กลุ่มวิสาหกิจชุมชน นอกพื้นที่ด้วย
อ๋อมีโรงพยาบาลเข้ามา
ครับ
อ๋อก็เป็นการมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งเป็นช่องทางการตลาดอีกช่องทางหนึ่งถูกไหมครับมันมีความยากไหมกว่าจะรวมกลุ่มกันได้อะพี่
ใช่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 ครับ ก็ เกษตรกรก็เราก็ทราบอยู่แล้วมันมีความเป็นไทยในตัวเองสูง
เป็นไทยเนาะทำอะไรอย่าง
ใช่
อย่างใจคือไทยแท้
ใช่ใช่ก็จะมีคนที่ไม่เห็นด้วยหลายๆคนแล้วก็
โอเค
บางคนก็มีความถนัดในพืชชนิดนั้นๆเขาก็ไม่อยากจะมารวมกลุ่มกับเรา
อืม อืม
แล้วก็มีวิชาความรู้ต่างๆเนี่ยเขาก็จะไม่อยากมาก่อนนี้จะปิดบังกัน
ครับ
ทำให้การผลิตเนี่ย ค่อนข้างจะยุ่งยากมาก
ครับ
แต่พอเขาเห็นว่าการรวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยมันได้รับประโยชน์
เออเออเออผมอยากรู้เลยประโยชน์มันได้ยังไง
อ่า ใช่มันได้รับประโยชน์คือหมายความว่าเราสามารถรวมกลุ่มกันขายผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็พอเรามีการทำผักปลอดภัยเนี่ย
อ่า อืม
ทำให้มีผู้คนสนใจเป็นจำนวนมากแล้วก็เข้ามาติดต่อ
อืม อืม
ทำให้เกษตรกรเนี่ย มีความสนใจแล้วก็มารวมกลุ่มกับเรา
อืม
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยประมาณสิบเจ็ดรายเริ่มจากการรวมกลุ่มกันครั้งแรกเลยปัจจุบันเนี่ยมันก็สี่สิบกว่ารายแล้ว
อืม
เนี่ยมันก็เขาเห็นถึงความสำคัญแล้วก็ ความรับผิดชอบต่อ พืชผักและผลผลิตด้วย
ตั้งแต่ตอนก่อนเริ่มมีปัญหาว่าไม่อยากจะรวม
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้ เขามีความคิดคิดเห็นยังไงเรื่องการมารวมกลุ่มแล้ว
รวมกลุ่มแล้วเนี่ยมันก็สามารถ กำหนดราคาในการขายหรือ
ครับ
หรือหรือต้องการจะผลิตอะไรเนี่ยให้ตรงกับท้องตลาดได้ไม่เป็นการแบบ
ครับ ครับ
ต่างคนต่างทำแล้วก็มีผลิตภัณฑ์เนี่ยล้นตลาดมาเงี้ย คือ
demand supply จะได้ด้วยกัน
ใช่ครับว่าไม่ให้มันมีล้นตลาดอันนี้แบ่งแยกกันปลูกชนิดนั้นชนิดนี้เพื่อไม่ให้มีการปลูกผักชนิดเดียว
อ่า อืมอืม อ่า
เหมือนกันแล้วก็ตัดออกมา
มัน มันเหมือนทำ
จนล้น
ทำพืชเชิงเดี่ยว
ใช่ครับ
เราเราก็เป็นอะไรผสมผสานแต่ว่าผสมผสานทางด้านผัก
ใช่
เจ้านี้ปลูกคะน้าเจ้านี้ปลูกกระหล่ำเจ้านั้นผักชีต้นหอมอะไรก็ว่าไป
ใช่ใช่เพื่อไม่ให้มันล้นตลาดแล้วก็
เออ ราคามันจะได้ไม่ลง
ราคาจะได้ไม่ไม่ต่ำลงมาด้วยเหมือน demand supply ให้มันเสมอกันอะไรอย่างนี้
ราคาจะได้ไม่ตก อ่า อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าได้ มันจะ ง่ายต่อการที่จะได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐด้วย
อืม อ๋อมีภาระเข้ามาช่วยเหรอ
ครับพอพอเรารวมกลุ่มกันแล้วเนี่ย ทางภาครัฐเนี่ยก็จะสนับสนุนในเรื่องของการปัจจัยการผลิตไม่ว่าจะเป็นเมล็ดผักสแลนหรือเรื่องต่างๆเนี่ย
ครับ
จะถ้าเกษตรกรต้องการเนี่ยเขาก็จะทำได้ง่ายเพราะมันเป็นการรวมกลุ่มกันแล้ว
อืม อืม เห็นบอกพอนอกจากหน่วยงานภาครัฐเนี่ยมันมันมันเข้ามาช่วยแล้วยังมีเรื่องการวางแผนการตลาด
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงพี่
ใช่ในเรื่องการวางแผนการตลาดเนี่ย
เออ
อ่าเรามีคุณจุ๋มเนี่ยซึ่งเป็นประธานกลุ่ม
คุณจุ๋ม คุณคุณจารุณีโอเค
จารุณีนุชมีเนี่ยคือเป็นประธานกลุ่มเขาไปขายที่ตลาดอยู่แล้วเขาจะรู้ว่าอ่าช่วงนี้ช่วงนี้มี
ครับ ครับ อืม
อ่าในตลาดต้องการผักชนิดไหนเราก็ต้องกลับมาวางแผนว่า
อืม อืม อืม
เราควรจะผลิตผักอะไรใครควรจะหว่านอะไร
อืม อืม
เงี้ยมันก็ง่ายง่ายต่อการที่เราจะควบคุมปริมาณ
อืม ครับ
ผักของเรา
เห็นบอกว่าอะไรมี อ่า ต้องมีสั่งออเดอร์ล่วงหน้า
ใช่ครับเราเราใช้การตะตลาดนำการผลิตด้วย
อย่างนี้เหรอ อืม
ตรงนี้สำคัญมากนะเพราะว่าถ้าเราผลิตอย่างเดียวโดยไม่ดูตลาดเลยเนี่ยมันก็จะมีปัญหา
อืม อืมแต่เห็นบอกว่าไอ้ไอ้แผนการตลาดแบบ pre order เขาเรียกว่า pre order เนาะ
ครับผม
มันมีปัญหา
ใช่
มันมันมีปัญหายังไงพี่
บางบางบางของบางอย่างเนี่ยเราไม่พอไง
เราไม่พอ
เราไม่ไม่พอขาย เราก็ต้องต้องติดต่อกับอ่าวิสาหกิจชุมนอกนอก
ชุมชนนอก
นอกพื้นที่
นอกกลุ่มของเรา
ใช่ใช่
อ๋อนี่คือการแก้ปัญหาของเรา
แก้ปัญหาอันนี้คือถ้าเขาไม่พอเขาก็ติดต่อ หาเราเหมือนกัน
อ๋อพึ่งพาอาศัยกัน
พึ่งพาอาศัยกันกับนอกชุมนอกวิสาหกิจเหมือนกัน
กลุ่ม กลุ่มเขาไม่พอก็มาขอเรามาซื้อจากเรา
ใช่ ใช่
เราไม่พอก็ไปซื้อจากเขา
อ่าเป็น
ในในออเดอร์ที่เราได้รับคำสั่งซื้อจากลูกค้ามา
ใช่ ใช่
อย่างเงี้ยเหรอ
เป็นการลดปัญหานี้เราก็ อ่าติดต่อกันถือว่าเป็นการเป็นการร่วมมือกัน
อืมก็ทุกอย่างเนาะมันก็มีปัญหามีอุปสรรคแต่ว่าเราก็ต้องแก้ปัญหากันไปเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อืมโอเคก็เป็นกลุ่มที่เรารวมรวมกันแล้วมีผลดีกับกลุ่มของเราและเกษตรกรผู้ปลูกผักในกลุ่มของเรา
ใช่ใช่
รวมทั้งอ่ากลุ่มอื่นๆที่อยู่รอบข้างที่เป็นพันธมิตรกับเรา
ใช่เราก็มีความเข้มแข็งขึ้นด้วยแล้วก็ทำให้เราเนี่ย
โอ
อ่ารู้ อ่าว่ากลุ่มนี้เขาปลูกพืชผักอะไรบ้างมีอะไรบ้างเนี้ย
ครับ
แล้วก็เขาเวลาเขาขาดเขาก็
มาซื้อจากเรา
มา มาซื้อจากเราไปเหมือนกัน
เราก็เลยรู้ว่าเขาปลูกอันนี้เราควรจะหลบไปปลูกอย่างอื่นด้วยไหม
ใช่ใช่เราก็ต้องหลีกเลี่ยงไงเพราะว่าถ้าเขากลุ่มของเขา อ่าเน้นปลูกพืชชนิดนี้มากเราก็ต้องเลี่ยง
ครับ อ๋อ
ลักษณะนั้น
อันนี้ก็คือการแก้ปัญหาเนาะพี่
แก้ปัญหา
โอเคเบรกนี้เราพักกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวตอนหน้าเราค่อยพบกันใหม่เนาะพี่เนาะ
ครับผม
ท้ายนี้อย่าลืมช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้ฟังกันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ